สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarisa Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ กับการที่ดาวพระอาทิตย์เขายกย้ายนะครับในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ดาวพระอาทิตย์ของคุณเนี่ยเป็นตัวแทนของความสุขความสำเร็จแล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการเดินทางไกลด้วยนะครับ แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาได้ยกย้ายมาสู่ในเรือนปัตตนิคนรักคู่ครองนั่นก็หมายความว่าคุณเนี่ยมีโอกาสมีความสุขความสำเร็จกับคนรักคู่ครองสูงนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ก็อาจจะได้เดินทางไกลกันด้วยสำหรับคนโสดนะครับ คุณก็มีโอกาสพบเจอกับคู่ที่มาจากแดนไกล หรือว่าได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวคุณก็จะเจอนะครับ ประการต่อมาเนี่ยความสุขความสำเร็จในครั้งนี้นะครับของคุณเนี่ยอาจจะมาด้วยความยากลำบากแล้วก็อุปสรรคปัญหาสักหน่อยนะ จากการที่ดาวพระเสาร์เขาตีโกนถึงดาวความสุขความสำเร็จของคุณตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับ ก็อาจจะตีความไปว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับสังคมของฝั่งคนรักคู่ครองของคุณก็ได้นะครับ หรือว่าคู่หุ้นส่วนเนี่ย คุณอาจจะมีความสุขความสำเร็จในนั้นกับคู่ครองหรือคู่หุ้นส่วนแหละแล้วก็เป็นความสุขที่โดดเด่นมากๆเลยครับ อาจจะมีการแต่งงานก็ได้นะขยับสถานะขึ้นไปอีกขั้นนะครับ แต่ก็ให้ระวังปัญหาที่มาจากสังคมเพื่อนฝูงสักหน่อยนะครับทั้งของคุณแล้วก็คู่ครองนะครับสำหรับคนโสดเนี่ยก็อาจจะตีความไปได้ว่าอาจจะเจอเนื้อคู่นะที่มาจากการเดินทางไกล แต่ก็จะเจอปัญหาอุปสรรคจากสังคมสักหน่อยนะครับอาจจะเพื่อนฝูงของคนที่คุณไปปิ๊งเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบคุณอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ